สวัสดีครับผม ช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีครับ วันนี้ครับมาอยู่กับแข้ง ของรู้สึกว่าจะเป็น เวฟร้อยนะครับผมแปลงหัวร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็ เหลือปาดอีกสามมุมนะครับ แล้วก็ เจาะน็อตยึดอีกสามตัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ อันนี้ก็มาดูการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็เรามิลลิ่งเสร็จแล้วเราก็จะ ปาดแล้วครับผมทีนี้ ก็จะปาดให้เนียนแวบเลยนะครับ ให้มันสวยๆหน่อยนะครับเอาไปใส่มันจะได้ไม่รั่วก็พอแล้วนะครับผม ไม่เน้นมากครับ ก็มาอาทิตย์หนึ่งสี่ห้าคู่ทำไม่ทันเลยนะครับผมแข้ง แปลงหัวนะครับตอนนี้ ดามหัวยังง่ายครับ ดามหัวนี่โอ้โห แป๊บเดียวครับ ดามข้างแล้วก็บนล่างนะครับแปลงหัวนี่ต้องวางใหม่หมดเลย นะครับออกแบบใหม่หมดเลยก็จะยากกว่านิดหน่อยนะครับใช้เวลา นานกันนิดนึงนะครับ ก็จัดให้สองตัว ให้วันละตัวนะครับ สองวันตัวนะครับเพราะว่าผมต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เร่งงานให้เต็มที่นะครับ ข้อเหวี่ยงข้อเสื้อฝาแข้งแคมประเก็นนะครับรับหมดเลยนะครับ ทำคนเดียวม่วนไปเลยนะครับม่วนหลายครับ ตอนนี้ก็ปาดให้นะครับ น่าจะไม่เกิน สามสี่ทีก็เสร็จแล้วครับ แข้งตัวนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับผม มองเห็นกันบ้างไหมครับเดี๋ยวผมเช็คกล้องก่อนนะครับ ถ้าเช็ดเช็คกล้องแล้วไม่เห็นก็ต้องเช็ดกล้องนะครับต่อไปนะครับ อ่ะแบบนี้ดีกว่าครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับมันจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่บนเครื่องเลยนะครับ อันนี้แบบว่าทำสดๆเลยนะครับ วางบนเครื่องมิลลิ่งด้วยนะครับ มันก็จะร้อนๆหน่อยครับ ต้องมาหลบหลังกล้องก่อน <laughs> เผื่อเพื่อนๆนะครับ อยากส่งมาทำนะครับผมก็รับทำนะครับผม ไอตัวนี้เราแปลงอยู่นะครับ ก็ นานแล้วครับ น่าจะเกือบสิบกว่าปีแล้วครับเนี่ย ทำทุกวันเลยครับผมงานแปลงหัวนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงให้ดูนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่างานจูนรถเยอะมากนะครับ รอบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สองสามรอบอย่างที่บอกครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ รอบนี้นะครับผม โอ้ยนี่ครับ <laughs> กล้องสั่นเลยดึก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  ประมาณนี้แหละครับ ปาดหน้านะครับผมก็ ใช้ระบบ แปรงมีดปาดเอานะครับ มีตามดอยู่หนึ่งรูครับหนึ่งรูครับ หนึ่งรูสองรูครับ ที่เหลือไม่ใช่ครับนะครับ ก็ค่อนข้างเนียนนะครับผมด้านข้างก็ประมาณนี้ครับ จะโค้งรับกับฝาจานไฟนะครับ แผงแปลงหัวนะครับ สนใจก็ส่งมาได้นะครับผมกำลังขึ้นให้อีกเยอะนะครับ อันนี้นะครับอ่ะเราเก็บมุมนี้เสร็จปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวเราจะ เจาะรูตาร์ฟช่องโซ่นะครับแล้วก็ปาดบนปาดล่างนะครับแล้วก็ เจาะน็อตยึดสองรูก็เสร็จส่งได้แล้วนะครับ ตัวนี้ลูกใหญ่ครับ ลูกหกเจ็ดหกแปดนะครับผมแข็งนะครับ โตเจ็ดสองนะครับผมก็โอ้โห สุดยอดนะครับ เวฟร้อยครับ ลูกหกหกนะครับ ฝันที่เป็นจริงครับ ที่หลายๆคนอยากจะทำลูกใหญ่ครับ แต่ก่อนสมัยเด็กๆก็เถียงกันนะครับทำลูกโซก็ชิดหลักแล้วนะครับ นี่ครับใส่หัวร้อยยี่สิบห้าไปเลยนะครับ เหนียวเหนียวทนทนนะครับผม ข้างในเชื่อมพอกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าการหัวยกนะครับ การมันระเบิดนะครับผมอ่าชุดนี้ก็ใช้ข้อเหวี่ยงเดิมได้นะ ครอบโตแล้วก็เฟืองโซ่เราลิ้นก็มีขายสำหรับใส่โซ่ร้อยยี่สิบห้านะครับ หัวร้อยยี่สิบห้านะครับผมก็สั่งตัดได้หมดประกงประเก็นมีหมดทุกอย่างนะครับผมก็สนใจก็ส่งมาได้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ